ทำไมหมอดุจัง นี่เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกนะฮะผมเชื่อว่าเราหลายคน ต้องมีนะฮะในชีวิตหนึ่งจะต้องเจอหมอที่เรารู้สึกว่าทำไมหมอต้องดุด้วย ไม่เห็นมีอะไรต้องดุเลยทำไมหมอหน้าดุจัง วันนี้เรามาลองดูกันครับหมอชวนคุยอาทิตย์นี้ ทำไมหมอชอบดุ สวัสดีครับหมอวินัยนะครับก็กลับมาเจอกันอีกรอบนะฮะ วันนี้ทำสายหน่อยยุ่งนิดนึงโอเคหมอชวนคุยอาทิตย์นี้หัวข้อเรื่องทำไมหมอชอบดุ YouTube นี้ขึ้นไปจะแตะ 25,000 แล้วนะครับอย่าลืมครบ100,000เมื่อไหร่เราไป ทำบุญกันเครื่องฟอกอากาศ10เครื่องที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมตั้งใจมากเลยฮะรู้สึกเริ่มสนุกกับมันละ เอามาเริ่มกันฮะเคยสังเกตไหมฮะว่าเราเนี่ย ไปโรงพยาบาลเนี่ย หมอทำไมดุจัง นะทำไม หมอดูไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยคุยเลยนะ มีอะไรอ่ะทำไมหมอชอบดุจัง แทบไม่ค่อยพูดเลยเนะ <laughs> อ่ะมาดูกัน นี่ผมสรุปประเด็นคร่าวๆนะลองจับประเด็นให้ดูว่า บุคลิกหมอดุมีแบบไหนบ้างอันดับแรกให้เรารู้ก่อนว่าลักษณะหมอดุเนี่ยเราจะเจอมากที่โรงพยาบาลแบบไหนแล้วก็เจอน้อยนะ เท่าที่ผมสังเกตเราจะเจอหมอดุดุมากที่ โรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์นะฮะ โรงเรียนแพทย์ดังๆใหญ่ๆนะฮะเราจะเจอหมอดุเยอะ รองลงมาก็เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลคนไข้เยอะๆแน่นๆนะนั่งรอนั่งจ้องหมออย่างเงี้ย คนไข้ออกเปิดประตูปุ๊บคนไข้ก็มองละหมอทำอะไรอยู่ <laughs> นะฮะ หันมองซ้ายมองขวาเต็มไปด้วยคนไข้เลยนะนั่นคือโรงพยาบาลแบบที่2แล้วก็อันที่3ก็อาจจะเป็นโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลชุมชนนะครับ อันที่4ก็เป็นพวกคลินิก ที่ดูแลคนไข้ ระบบ30 บาทประกันสังคมนะคนไข้เยอะๆหมอจะดูใจดียิ้มแย้มหน้าใสใส่เสื้อสูทสวยเน็กไทนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะเป็นคลินิกที่เป็นคลินิกเงินสดนะฮะมีคนไข้น้อย เห็นไหมครับเรียงตามลำดับหมอดุเจอที่ไหนมากที่สุดและน้อยที่สุดอันนี้มุมมองของผมนะครับต่อไปคือ ลักษณะนะฮะผมลองจับประเด็นให้ดูนะครับว่าหมอดุเนี่ยมีกี่ประเภท นะขำๆนะครับฟังขำๆอันที่หนึ่งคือ หมอพวกดุทุกเรื่อง ไม่รู้จะดุอะไรดุทุกเรื่องเลย ดูโหดมากอันนี้ผมเองก็เคยเจออยู่ <laughs> ในฐานะเวลาเราเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ย ดุทุกเรื่องเลยฮะแค่อึ๊บนิดหน่อยก็โดนดุละนะ ซึ่ง มีจริงนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าในยุคใหม่เนี่ย หมอแบบนี้ค่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับ 2คือ พวกที่ดุตอนใกล้เที่ยง สังเกตไหมครับโอ้ไปตรวจหมอตอน 9 โมงเช้าลงตรวจเนี่ยอารมณ์ดีมากเลยแต่พอใกล้เที่ยงเป็นไง <laughs> เริ่มดุ อันนั้นคือ ดุจากอะไรฮะคิดว่าอะไรฮะหิวนะฮะน่าจะเป็นหมอที่แบบเริ่มล้นละเริ่มล้าละจะเริ่มดุละ ผมมาแรกๆเนี่ยคนไข้คนหนึ่งเนี่ยมาตอนตรวจตอน 9 โมงเนี่ยโอ้เป็นยังไงสวัสดีโอ้วันนี้ดูดีจังคุยกับคนไข้ดู happy คนไข้คนเดียวกันผ่านไปปีหนึ่งเนี่ยเผลอมาตอน 11 โมงครึ่ง 11 โมง 45 ยิ่งถ้ามาตอนเที่ยงนะ อาจจะเจอแบบมีอะไร สั้นๆเลย อ่ะโอเคนะดีนะอ่ะเอายากลับบ้านเห็นไหมครับ หมอกำลังหิวนะฮะอันนี้คือดุเฉพาะบางเวลา ดุใกล้เที่ยงอ่ะแพทเทิร์นที่3คืออะไรฮะ พวกที่จริงๆแล้วไม่ดุนะฮะไปหาทุกครั้งไม่ดุจริงๆแล้วไม่ค่อยดุแต่จะดุตอนไหนฮะดุตอนคนไข้ดื้อ2ดุตอนคนไข้ที่คุยไม่รู้เรื่อง หรือ3คนไข้มีความคิดเอง เองนะนั่นคือเขาจะดุตอนนั้น นะแบบที่3นะฮะจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนดุแต่จะดุเฉพาะบางเรื่องบางช่วง และมักจะสัมพันธ์กับตอนที่คนไข้เนี่ยไม่เข้าใจเขา อันที่4ฮะ พวกที่ดุก็จริงนะฮะ แต่ บางวันก็ดุ บางวันก็ไม่ดุไม่ขึ้นกับเวลาไม่ขึ้นกับอะไรเลย คือดุขึ้นลงตามวัน อันนั้นจะดุเพราะอะไรฮะเพราะสถานการณ์รอบข้าง นะอาจจะวันนี้ทะเลาะกับภรรยามาเริ่มต้นวันไม่ค่อยดีก็อาจจะดุ หรือมีเรื่องมีปัญหาที่ทำงานผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารไม่โอเคตกลงกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้อารมณ์เสียบ้างหรือคนไข้ไม่ดีคนไข้หนักคนไข้แย่เขาก็อาจจะดุอารมณ์เสียบ้างนะอันนี้คือ แล้วแต่วันแพทเทิร์นนะไม่ได้ดุขึ้นอยู่กับเวลางั้นผมจับประเด็นประมาณ4กลุ่มนะฮะถ้ามีมากกว่านี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับงั้นสรุปนะฮะนี่1คือดุตลอดเวลา2คือดุใกล้เที่ยงอันที่3คือจริงๆแล้วใจดีแต่ดุเวลาคนไข้ ดื้อแล้วก็สุดท้ายคือจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนดุนะฮะแต่ว่าบางแล้วแต่สถานการณ์บางวันนะฮะขึ้นอยู่ปัจจัยภายนอก เห็นไหมครับ ว่าจริงๆหมอที่เขาดุเราเนี่ย เขามีเบื้องหลังอะไรบ้างนะฮะ เวลาหมอเขาดุคนไข้เพราะเหตุอะไรผมลอง list มาประมาณนี้ อันที่1คือเขาดุ by nature หรือ by นิสัยเขาเพราะเขาเป็นครู หมอเนี่ยที่มีความเป็นครูเยอะก็ชอบดุ จริงๆเขาไม่ได้ชอบดุนะฮะแต่เขาดุเพราะเขาอยากสั่งสอนเรา ไม่รู้ใช้คำถูกไหมฮะแต่เขาอยากสอนเราเขาอยาก teach เราให้เราเป็นคนไข้ที่ดี เขาถึงดุ นะ เราเจอในไหนฮะ พวกอาจารย์แพทย์หมอผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆเนี่ยเขาดุทุกคนนะครับไม่ใช่ดุแค่คนไข้นะเขาดุแม้กระทั่งนักศึกษาลูกศิษย์ นะฮะใครทำอะไรไม่ถูกหลักไม่ถูกเกณฑ์เนี่ยเขาดุนะผมเองก็โดนดุมาไม่น้อย ครูผมที่เนี่ย ไม่ดุนะฮะแค่ใช้สายตา แกไม่เคยพูดอะไรนะแต่แค่สายตาแกนี่ผมก็รู้แล้วว่าผมโดนดุอยู่นะเขาดุเพราะเขาเป็นครู นะอยากให้มองจุดนี้งั้นถ้าเขาดุก็ต้องกลับมาดูว่าเราในฐานะคนไข้เราในฐานะลูกศิษย์ พลาดอะไรคนไข้ก็คือลูกศิษย์ของหมอเหมือนกันนะครับ อ่ะต่อ ดุเพราะอะไรดุเพราะเขาหวังดี ไอ้กรณีหวังดีเนี่ยจะเจอตอนไหนรู้ไหมครับตอนที่คนไข้เนี่ยคุยไม่รู้เรื่อง คนไข้เนี่ยเชื่อมีความเชื่อของตัวเองสูง นะฮะถึงแม้หมอให้ข้อมูลแล้วแต่จะมีความเชื่อ ซึ่งเขาต้องเบรกโดยการดุพอแล้วนะครับคนไข้ เบาหวานสูงขนาดนี้คุณจะมากินนู่นกินนี่ไม่ได้อย่างเงี้ยเราจะเจอนะฮะหมอเบาหวานใช่ไหมครับเพราะอะไรฮะเบาหวานเวลาสวิงเนี่ย โดนไล่ละสวิงได้ยังไงไปกินอะไรมาทำไมกินข้าวขาวโดนดุเพราะเขาหวังดีใช่ไหมครับเพราะเขาอยากให้ถึงเป้าที่เขากำหนดไว้สำหรับคนไข้คนนี้เช่นตัวเลขน้ำตาลเท่าไหร่ เบาหวานสะสมเท่าไหร่ก็จะโดนดุ ใช่ไหมฮะแต่บางวันเป็นไงฮะถ้าคุณไปหาเขาแล้วคุณทำดี เป็นไงน้ำตาลดี เบาหวานสะสมดีคุณก็ไม่ได้โดนดุนะเขาก็เอ้ยดีมากเลยนะครับครั้งนี้คุณทำได้ดีเป็นกำลังใจให้ทำต่อใช่ไหมครับมีคนไข้คนหนึ่งของผมนะฮะ มาปรึกษาด้วยเรื่องไอเรื้อรังมาเป็นปี ผมให้เวลาเขามากเลยนะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่รู้มาจากจังหวัดไหนหรือที่ไหนไม่รู้มาเจอที่โรงพยาบาลด้วย ปกติคนไข้เวลามาเนี่ยแล้วยิ่งให้ประวัตินานๆแล้วเราอุตส่าห์สละเวลาตั้งใจเขาฟังจริงๆเนี่ยนะ ไล่มาตั้งแต่เริ่มเลยไล่มา จนเราบันทึกแล้วว่าเอาน่าจะเป็นอย่างนี้ เราจ่ายยากลับไป กลับมาหลัง2 อาทิตย์บอกไม่ดีขึ้นเลยหมอเฮ้ยเราก็ซักละเอียดแล้วนะตรวจละเอียดแล้วนะมันพลาดตรงไหน ถามไปถามมาเอ้า ที่ไม่ดีเพราะว่าเราได้ใช้ยาหรือเปล่า ไม่ได้ใช้ยาค่ะใช้ยาเฉพาะบางจุดส่วนยาพ่นก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างรู้สึกคัดหน่อยก็ใช้ เป็นไงครับ ผมก็ดุสิครับบวกกับวันนั้นสถานการณ์รอบข้างผมไม่ค่อยดีด้วยก็โอเคก็โดนดุไป ก็ตั้งหลักกันใหม่ เห็นไหมครับ บางทีหมอดุมีเหตุผลครับไม่มีใครหรอกครับอยากปล่อยพลังลบๆแหมเราตื่นมาเราก็อยากแฮปปี้เราก็อยากมีความสุข ดุไปไม่ได้เลยเลยครับมีแต่คนไม่ชอบ จริงไหมครับไม่มีใครแล้วผม realize หรือผมเข้าใจเวลาผมแก่ตัวเข้า เราดุใส่คนอื่นเนี่ยมันพลังลบเนี่ย มันไม่ได้จบที่เขานะมันเต็มไปด้วยในตัวเรานะมันทำให้เราไม่โอเคไม่รีแลกซ์เลย นะงั้นปัจจุบันก็ ปกติไม่ค่อยเป็นคนดุอยู่แล้วแต่เวลาทำงานจะมีบุคลิกอีกแบบหนึ่งอันที่3คือหมอเขาดุเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเวลาเขาจำกัด เป็นยังไงครับคนไข้เยอะมาก คนไข้เปิดประตูเดินออกทีคนนั้นก็แอบมองละหมอก็จะเริ่มรู้ละเหมือน มีพลังกดดันอะหมอตรวจเร็วๆหน่อยนะ ดิฉันนั่งรอตั้งแต่ 6 โมงเช้าละ เขาดุเพราะว่า <laughs> เขาโดนกดดันอยู่ครับคนไข้เยอะนี่เจอมากผมก็ผ่านมานะฮะสมัยอยู่รัฐบาลเนี่ย เข้าใจนะหมอก็น้อยนะออกตรวจไม่กี่คนคนไข้นั่งกันเป็น 50-60 เนี่ยแล้วก็เวลาออกตรวจ 9 โมงถึงเที่ยง ถ้าตรวจไม่ทันก็ต้องมาเก็บงานให้ใหม่นะหลังเที่ยง เป็นไงฮะพอคนไข้คุยเยอะก็ หรือคุยไม่รู้เรื่องก็โดนดุ ใช่ไหมฮะเขาไม่ได้ดุหรอกสถานการณ์มันบีบ อ่ะกลุ่มสุดท้ายเป็นไงฮะทำไมเขาดุ อันนี้บอกเลยฮะเขาไม่ได้ดุฮะหน้าตา <laughs> เขาดุบวกกับเขาพูดน้อยก็เลยทำให้คนไข้เข้าใจว่าโดนหมอดุหรือหมอดุจังเลย ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะนิสัยดีมากเลยนะแต่ บังเอิญบุคลิกเขาเนี่ยไม่รู้อีท่าไหน หน้าเขาจะเงียบๆแล้วเขาเป็นคนพูดน้อยดันใส่แว่นแบบ ใหญ่ๆดำๆอย่างเงี้ย เข้ามาก็พูดน้อยอยู่แล้วจริงไหมฮะดันไปออกตรวจโรงพยาบาลรัฐบาลอีกเป็นไงฮะ แทบจะไม่ได้พูดอะไรคนไข้ก็รู้สึกเลยครับว่าหมอคนนี้ดุมากไม่พูดไม่อะไรเลยหน้าตาก็ดูดุ จริงๆหมอคนนี้น่ารักมากเลยนะครับแต่มันไปตกม้าตายที่ใบหน้าแล้วก็การที่มันพูดน้อยก็คุยกับเขานะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันก็คุยกับมันนะเฮ้ย บางทีก็ต้องทำเพื่อคนไข้นะก็ต้องปรับลุคปรับอะไรหน่อยนะค่อยๆขัดเกลาไปก็แล้วกันในฐานะเราเป็นหมอนะเขาก็มาไกลมานั่งรอนะเขาก็อยากให้เรายิ้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยสรุปนะครับ วันนี้เคลียร์ไหมว่าทำไมหมอถึงดุ นะ วันนี้เคลียร์ไหมว่าสาเหตุที่เขาดุเพราะอะไรนะ 3รู้ไหมฮะว่า pattern ที่เราจะเจอหมอดุเจอในที่ไหนได้บ้างเราจะได้สบายใจนะออกไปโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยโอกาสเจอหมอดุเยอะกว่าเอกชนนะโอกาสนะโอกาสแต่ผมเชื่อว่าทิศทางมันค่อยๆเปลี่ยนไปแหละนะ ถ้าระบบมันดีทุกคนทำงาน relax ก็จะ happy ผมเนี่ยดูซีรีส์ฝรั่งเนี่ยหรือคุยกับหมอเพื่อนผมที่อยู่อเมริกาเนี่ย โอ้มันทำงาน relax มากนะ ผมว่าโอ้มัน ระบบมันดีนะเพราะระบบมันดีเนี่ยแพทย์เราก็ relax จริงไหม ผมยอมรับนะระบบไทยเนี่ยดีจริงแต่ว่าก็มีแรงกดดันพอสมควรนะฮะ เพราะเรามันเป็นระบบ socialism คือเรารักษาฟรีใช่ไหมงั้นปริมาณการให้บริการกับผู้รับบริการมันไม่ทันนะบวกกับหมอเองก็เงินเดือนน้อยมากนะครับในรัฐบาล อันนี้มุมมองผมนะครับมันมีแรงกดดันนะครับยิ่งหมอมีครอบครัวมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันหลาย factor นะครับมันก็อยากให้เข้าใจก็ตั้งใจทำคลิปนี้อยู่ในไทม์ไลน์ก็เพราะว่า อยากให้ผู้ป่วยกับหมอเนี่ย เข้าใจกันมากขึ้น ต่างคนต่างมอง ในรองเท้า put yourself in each other shoes ก็คือลองใส่รองเท้าซึ่งกันและกันดูบ้างนะจะได้เข้าใจกันมากขึ้น อ่ะหวังว่าคลิปนี้คงได้ประโยชน์นะครับทำไมหมอดุ หมอวินัยก็ดุเหมือนกันนะครับนะฮะจะสังเกตว่ามาดูคลิปนี้อาจจะดูรีแลกซ์นะเวลาเราทำคลิปอะไรก็บรรยากาศมันดีผมทำตอน 3 ทุ่มอย่างเงี้ยทุกคนก็ปิดจ็อบหมดแล้วเราก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่เวลาทำงานบางทีผมก็มีตัวชี้วัดของผมเหมือนกันนะ ก็แต่ว่าไม่ได้ต้องการจะอวดว่าดุมันดูเท่นะไม่ใช่นะครับบางทีเราก็ อยากให้คนไข้ได้ประโยชน์จริงนะครับบางทีก็คนไข้เองก็ต้องฝึก เรียนรู้พฤติกรรมของหมอด้วยนะในฐานะเราทำงานด้วยกันจริงไหมครับเรามาแก้ปัญหาด้วยกันอย่าลืมนะหมอก็เป็นที่ปรึกษาเพื่อแก้ความทุกข์หรือปัญหาของคุณ นั้นเราจะแก้ได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยก็ให้ความร่วมมือจริงไหมครับเหมือนหลังคารั่วอย่างเงี้ยเรียกช่างมาอย่างเงี้ย ช่างก็บอกแล้วเอาจริงๆไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าเรามีความคิดเราไปทำนู่นทำนี่ไปทำแล้วช่างมาดูอีกรอบเอ้ามันเสียหมดเลยน้ำขังบนหลังคาก็ผมบอกแล้วให้ทำแค่นี้คุณจะไปทำอย่างนี้ยังไง มันก็วุ่นวายช่างก็รู้สึกเหนื่อยโอ้ยเสียเวลาดูตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยเงินก็ไม่ได้ได้เยอะมากหมดเวลาไปตั้งหลายวันใช่ไหมฮะ อารมณ์เดียวกันครับ อ้าวขอให้โชคดีนะครับสุดสัปดาห์ ก็อย่าลืมนะครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ